สวัสดีค่ะวันนี้นะคะกลับมาอยู่กับเอมมี่เพชรยนต์นะคะวันนี้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะศูนย์จำหน่ายรถยนต์มือสองนะอันดับหนึ่งในมีนบุรีนะคะวันนี้ นะฮะเอมมี่จะมารีวิวเป็น Toyota Corolla Altis นะคะ 1.6 E cng โรงงานสีดำนะคะปี 2012-13 นะคันนี้ราคาตั้งขาย 229,000 บาทค่ะนะฮะได้รถอัลติสรถบ้านนะคะผู้หญิงใช้สภาพสวยๆเดิมๆเลยไม่มีชนหนักแน่นอน 100% ค่ะทางเรานะคะได้คัดรถคุณภาพที่ดีที่สุดเข้ามาขายให้กับลูกค้าท่านเลยนะคะ ใครที่สนใจนะคะติดตามชมคลิปนี้ได้เลยนะคะรถคันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มฟรีดาวน์ผ่อนได้สูงสุดถึง 84 งวดคันนี้นะคะผ่อนอยู่เดือนละประมาณ 4,000 กว่าบาทต่อเดือนสำหรับใครที่หารถอัลติสนะคะรถเก๋งนะคะไว้ใช้งานนะคะแนะนำคันนี้เลยผ่อนสบายๆนะคะ คันนี้เนี่ยสีดำเดิมโรงงานเลยนะฮะเดิมรอบคันเลยนะฮะสภาพสวยงามฟิล์มเซรามิกติดตั้งใหม่นะฮะ แก๊ส CNG ดูแลตรวจสอบแล้วใช้งานได้อยู่นะฮะแล้วก็ทุกอย่างสภาพสวยงามคงเดิมมากๆเลยตัวไฟหน้านะฮะไฟหน้า multi reflector นะฮะตัวนี้ป้ายทะเบียนนี้เลยนะ2ขอไข่ทะพุเท่า3087กรุงเทพมหานครค่ะ สภาพสวยๆนะฮะคันนี้บอกเลยว่า สวยงามนะใครอยากสนใจนะคะอยากลองขับรถอยากชมรถตัวจริงนะคะมาดูได้เลยที่บริษัทเพชรยนต์นะคะเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพมหานครค่ะตัวนี้นะได้เป็นล้อแม็กอลลอยโรงงานสภาพดีเลยนะคะแม็กเนี่ยสภาพสวยงามพอสมควรเลยนะคันนี้นะได้ยางนะคะปี 2000 นะคะ20 นะยางปี 2020 เลยสภาพดีมากๆนะคะใช้งานได้อยู่ยาวๆนะคะตัวนี้กระจกมองข้างพับเก็บไฟฟ้านะคะฟิล์มทึบมากๆนะสำหรับใครที่ชอบฟิล์มมืดๆนะคะสวยงามนะตอบโจทย์เลยคันนี้นะคะ ด้านในนะคะคันนี้นะ 1.6 E cng นะคะได้เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีเบจนะคะตัวคันนี้เกียร์ออโต้ขั้นบันไดค่ะพวงมาลัยหุ้มหนังนะคะสีดำเดิมโรงงานเลยนะคะ ไฟตัดหมอกนะคะติดตั้งให้เรียบร้อยจากโรงงานกระจกมองข้างพับปรับเก็บไฟฟ้าค่ะนะคะคอนโซลด้านหน้าสีดำนะคะตัดด้วยสีเบจค่อนข้างสวยงามเลยนะด้านใน ใครที่ชอบนะคะอยากได้สนใจนะคะลองชมได้เลยนะคะจัดไฟแนนซ์นะคะมีบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วประเทศเลยนะคะฟรีเลยนะคะจัดไฟแนนซ์ไม่เสียค่าบริการนะคะ นี่เลยนะ สภาพสวยงาม ด้านหลังกว้างขวางนะคะ เบาะผ้าไม่มีรอยขาดรอยยับรอยยุ่ยนะคะถือว่าสภาพดีมากๆ อีกหนึ่งคันเลยนะคะ คันนี้นะคะไม่มีประวัติชนหนัก ลูกค้าสามารถเอาเลขตัวรถเช็คศูนย์ได้เลยนะคะรับประกันเรื่องโครงสร้างเลยนะคะ ว่าไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนค่ะ นี่เลยนะคะ ใบตัวสคบนะโตโยต้าอัลติส 229,000 บาท 1.6 E cng ปี 12.13 สีดำนะคะ ตัวนี้นะ รถสภาพสวยงาม น่าใช้งานมาก ๆ ค่ะ ยางอะไหล่เรามีให้นะคะ ถุงข้อมือแม่แรงเรามีให้กับลูกค้าครบหมดเลยนะคะ พวกน็อตต่างๆตามจุดนะคะน็อตเดิมสวยไม่ขยับนะคะ สภาพดี ไม่เคยชนหนักถึงโครงสร้างนะคะ ไม่เคยถอดแกะแงะไขใดๆทั้งสิ้น ไม่เคยตัดต่อ ไม่เคยจมน้ำนะคะสำหรับตัวนี้เลย Toyota Altis 1.6E cng โรงงานค่ะ นะคะ ไฟท้ายเดิมโรงงานนะคะของตัวโฉมหน้าแบนเลย สภาพโอเคมากๆ คิ้วโครเมียมขนาดใหญ่ด้านท้ายนะคะ ยาวตลอดท้ายรถเลยค่ะ คันนี้มีเซ็นเซอร์ด้านหลังให้ 2 จุดนะคะ นี่เลยนะคะ เติม CNG จุดนี้นะคะ แล้วก็ตัวน้ำมันจุดนี้เลยนะ คันนี้รองรับ E20 นะคะ ก็มีฉลากให้หมดเลยนะคะ สำหรับใครนะที่ชอบนะเอาติสโฉมนี้นะ อยากผ่อนสบายๆ แนะนำคันนี้เลย ผ่อนเพียงเดือนละ 4,000 กว่าบาทต่อเดือนเท่านั้นนะเอาติส 1.6E cng ปี 12.13 ผ่อน 4,000 กว่าบาทเท่านั้นออกรถฟรีดาวน์นะคะคันนี้ใครชอบรีบเลยนะ เดี๋ยวให้ชมห้องเครื่องกันสักหน่อยดีกว่านะคะสำหรับตัวห้องเครื่องคันนี้นะคะ ห้องเครื่องก็ได้ประมาณนี้เลยนะ เครื่อง CNG จะไม่มีฝาครอบนะคะ หน้าเครื่องก็จะเป็นสภาพประมาณนี้เลย ฝากระโปรงหนักนะก็คือเดิมโรงงานแน่นอนนะ ตัวนี้รอยน็อตไม่เคยขยับนะคะน็อตสวยๆเดิมๆทุกจุดเลยนะคะ นี่ ไม่เคยทำสีมานะคะ สภาพสวยงามนะน็อตเบ้าโช้คสวย แต้มสีโรงงานนะคะ ยังอยู่ครบทุกจุดเลยนะคะรถ 11 ปี นะตัวนี้หม้อน้ำเดิมโรงงาน คานหน้านะคะคานเดิมโรงงานแน่นอน ตัวนี้ให้ดูใกล้ๆกันเลย สภาพสวยงามนะคะ จัดไฟแนนซ์ออกรถ0 บาทนี้เลยนะคะสำหรับตัวนี้นะ ฝากระโปรงหน้าเดิมโรงงานนะคะตามอกแผ่นกันความร้อนนะคะสติ๊กเกอร์ต่างๆ ทุกอย่างคงสภาพเดิมเลยเม็ดอาร์ครอยซีล ตาทับโตโยต้านะคะ ทุกอย่างอยู่เหมือนเดิมครบทุกอย่างเลยค่ะ สำหรับใครนะคะที่ชอบรถ Toyota Altis คันนี้นะคะ Altis 1.6E cng โรงงานนะคะปี 2012-13 คันนี้ราคา 229,000 บาท ติดต่อหาเอมมี่ได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0967252736 นะคะเบอร์เอมมี่ไลน์ก็ได้นะคะ หรือทักไลน์โทรไลน์มาได้เลยนะคะ โทรเบอร์ก็ได้นะคะในแคปชั่นด้านล่างใต้คลิปมีให้ค่ะสำหรับใครที่อยากมาชมรถตัวจริงมาได้เลยที่เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพมหานคร เปิดทุกวัน 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับใครที่ขอรูปภาพเพิ่มเติมรายละเอียดเพิ่มเติมติดต่อมาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ